ไต้หวัน2 บิ๊กเทคไต้หวันคว้าดีลซื้อวัคซีนไบออนเทค 10 ล้านโดสหลังรัฐบาลอ้างโดนจีนสกัดทุกทาง บริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่ของไต้หวัน2รายคือฟ็อกคอนและ TSMC แถลงเมื่อวันจันทร์ 12 กรกฎาคม ว่าทำข้อตกลงซื้อวัคซีนป้องกันโรคโควิด-19 จากไบออนเทค SE จำนวน 10 ล้านโดสสำเร็จด้วยวงเงินประมาณ350 ล้านดอลลาร์ 11,411 ล้านบาท ด้านบริษัทเซี่ยงไฮ้เฝอซันฟาร์มาซูติคอลกรุ๊ปตัวแทนจำหน่ายของไบออนเทคในจีน เผยเมื่อวันอาทิตย์ 11 กรกฎาคมว่ามีการเซ็นสัญญาดังกล่าวแล้วจริง แต่ยังให้ความเห็นและรายละเอียดของวันที่จะส่งมอบไม่ได้ นายแทรี่โกผู้ก่อตั้งฟ็อกคอนโพสต์ลงเฟซบุ๊กว่าตนรู้สึกดีใจอย่างยิ่งที่มีการเซ็นสัญญานี้เสียที ซึ่งฟ็อกคอนและ TSMC จะซื้อวัคซีนบริษัทละ 5 ล้านโดส และจะนำวัคซีนทั้งหมดไปบริจาคให้กับรัฐบาลไต้หวัน เพื่อนำไปแจกจ่ายให้ประชาชนต่อไป หลายเดือนที่ผ่านมารัฐบาลไต้หวันพยายามติดต่อซื้อโดยตรงจากไบออนเทค และกล่าวหาว่าจีนพยายามขัดขวางไม่ให้ไต้หวันและไบออนเทคเซ็นสัญญากันได้ แต่จีนปฏิเสธข้อกล่าวหานี้ เมื่อเดือนที่แล้วรัฐบาลไต้หวันได้รับแรงกดดันอย่างหนักจากประชาชนที่ฉีดวัคซีนล่าช้า จนอนุญาตให้นายฟ็อกคอนและ TSMC เจรจาในนามของบริษัทเพื่อซื้อวัคซีนแทนรัฐบาล ทั้งนี้ TSMC ไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์แมนูแฟคเจอริ่งโคและฟ็อกคอน เป็นผู้ผลิตส่วนประกอบในโทรศัพท์มือถือรายสำคัญของ Apple Inc. ส่วนรัฐบาลไต้หวันระบุว่าจะแถลงเรื่องการซื้อวัคซีนของสองบริษัทนี้ภายในวันจันทร์ 12 กรกฎาคม นายโกระบุอีกว่าการพูดคุยกับไบออนเทคไม่พบว่ารัฐบาลจีนกดดันแต่อย่างใด ระหว่างช่วงที่มีการเจรจาหลังจากผมเสนอจะบริจาควัคซีนให้ไต้หวัน ก็ไม่มีข้อแนะนำหรือการแทรกแซงใดๆ จากเจ้าหน้าที่ภาครัฐของจีนในกระบวนการจัดซื้อวัคซีนนะครับ นายโกระบุ